เป็นพิณทางแบบใหม่แบบเก่าๆนี่ อีกแบบนึง อันนี้เอาแบบสมัยใหม่ก่อนเอาแบบง่ายๆก่อนจังสิดีดได้จังสิเข้าใจนะคันพิณตัวนั้นมันสินั่นพ้นสิบ่เข้าใจ เอาตัวนี้ก่อนเป็นตัวนี้แล้วจังมาเอา
ครับผม
ตัวเก่าอีกแบบ
ครับผม
ดังเดิมเลยนะ
ครับ
สิบ่เป็นขันแบบนี้เลยมันต่อตัวแน่นะ
ครับครับ
เข่งก็บ่ได้เข่งแบบนี้ อันนี้แบบใหม่ก่อน อันนี้เป็นพิณแบบ เอาพิณทางโบราณมาใส่พิณตัวนี้ ที่จริงบ่เป็นทางของมัน อันลูกหนึ่งมันสิดีดบ่ได้มันสิดีดนี่ตัวนี้เขาสิบ่ใส่เพราะว่ามันใส่มันสิ ใส่บ่ทันคันดีดเร็วแต่ว่าโตของพิณโบราณมันสิใส่ได้มาเลยมันสบายนี่ตัวนี้ เนี่ย